เมื่อสักครู่นี้นะคะเราพบกับพวกวัตถุโบราณไปแล้ว แล้วก็ มาพบอะไรที่มันแบบว่าเจริญหูเจริญตาแบบสมัยใหม่บ้างดีกว่า
ดีอะไรครับ
เอาแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศแบบว่ามาฟังเพลงแบบร่วมสมัยกันบ้างวันนี้นะตั๊กขนนักร้องจากอาสยามมา
อาสยามของผมก็มีเหมือนกัน
เอามาเหมือนกันเหรอ
ครับผม
ของคุณเชิญใครมา
เป็นนักร้องชาย
เหรอ
อ่ะ
ใครอะ
ใบให้นักร้องคนนี้ชื่อเขานะเครื่องบินใช้พื้นที่นี้
ลันเวย์ ลันเวย์
นักร้องบ้าอะไรชื่อรันเวย์
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ให้ไทยอีก
ติ๊กต็อก เครื่องบินต้องใช้ไหมน้องงูเห่า
โอ้ ท่านผู้เกียรติครับช่วงต่อนี้ไปพบกับหนองงูเห่าบ้า
ใครอะยอม
น่านฟ้า
อ๋อ
น่านฟ้ากาฬสินธุ์
ดิฉันก็พานักร้องหญิงมา
ใครเอ่ย
เอ่ยชื่อไปเนี่ยคนแบบรู้จักทุกบ้านทุกเมืองเลย
จริงๆอะ
ใช่
เขาชื่ออะไรครับ
ฟิล์ม
เอาฟิล์มไปล้างบ้างนะ
ฟิล์มนรินทร์เทพ
โอ้นักร้องสาวสวยหุ่นดี
นี่ไงพี่
ผิวเดียวกับตั๊กเลย
เฮ้ย นี่เดี๋ยวจะบอก
ไปพบกับเขาดีกว่าน่านฟ้ากาฬสินธุ์แล้วก็
ฟิล์มนรินทร์ทิพย์ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ แอบมองนก เคียงคู่ คอยเฝ้าดู มันยอกเย้ากัน คงจะมี ความรักเสียนั้น ใจก็คงสุขสันต์ชื่นบาน กลับมานึก ถึงตัวเรา ทนเงียบเหงา มันนานแสน นาน เธอจากไป ไม่หวนคืนบ้าน ไปจากกันและลืมสัญญา อิจฉานกมันจีบกัน อยู่บนหลังคาไม่อายคนผ่านมา ดังว่าจะเย้ยคนที่ช้ำระกำอุรา หรือมาสมน้ำหน้าคนอาภัพรัก ที่ลมฝน เลยผ่าน นานเท่านานยังจำแน่นหนัก ใจก็ ยังรักเธอมา รอเฝ้ารอเธอ หวนคืน ฝากเพลงใหม่ในอาสยามนะครับอิจฉานกครับฝากหัวใจไปกับนกอยู่ในใจแฟนเพลงฝากเพลงนี้อีกสักเพลงหนึ่งไว้ในใจทุกๆคนที่อยู่ในงานวันนี้ได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม
ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นความรู้สึกเมื่อมันเจ็บลึกเกินจะทนไหวฉันเคยสดใสเป็นคนแสนดีแต่วันนี้ไม่มีความหมาย จากที่เคยหวานต้องมากลายเป็นวีนนางเอกเปลี่ยนซีนเล่นบทนางร้ายเพราะที่เธอทำเพราะเธอนอกใจไม่มีผู้หญิงคนไหนจะรับได้ ผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายเลวๆทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉัน ไม่โกรธไม่แค้นแต่ไม่ให้อภัยเพราะมันมากไปที่ทำอย่างนั้นเมื่อเธอเป็นไฟฉันจะเป็นน้ำมันแผดเผาใจกันและกันให้วอดวายผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายเลวๆทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉัน
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวนะคะ
ผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายเลวๆทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้ ว่าผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่แล้วสก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไร ที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายแล้วเลวทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไป ให้เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉัน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อ๋อนี่
ฮะ
อาสยามนี่เข้าใจผลิตนักร้องมานี่แบบคุณภาพจริงๆ
เอ๊ะ
นี่อย่างคุณน่านฟ้าการบูลนี่นะกินกับ
จากกาฬสินธุ์ น่านฟ้ากาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นี่แล้วคุณฟิล์มนี่คุณฟิล์มรัตภูมินี่บวช
เฮ้ย คุณฟิล์มนรินทิพย์ เรียกให้ถูก
เสียงดีๆทั้งนั้นครับ
อาสยามนี่เป็นน้องพ่อเราแท้ๆเลยหรือเปล่า
เป็นค่ายเพลงค่ะ
อ๋อ
ชื่อบริษัทเขา
เป็นค่ายเพลงค่ายใหญ่ที่ผลิตนักร้อง
ค่ะ
ครับ
คุณภาพมากมาย
ครับ
โอ้ยดังทั้งคู่เลยเห็นไหม
แล้วอัลบั้มชุดใหม่ๆเนี่ย ต่อไปเนี่ยมีไหม
ตอนนี้พี่หนูก็กำลังทำของน่านฟ้าอยู่ครับผมอีกไม่นานแฟนเพลงคงได้ฟังชุดใหม่ครับ
น้องฟิล์มมีปีใหม่นี้มีผลงานอะไรใหม่ๆมาฝากแฟนๆเรา
ก็หลังจากที่มีผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวนะคะก็มีซิงเกิลที่2ก็คือกำเนิดนางมารร้ายค่ะแล้วก็
โอ้
ซิงเกิลที่3ปีกระต่ายได้ฟังแน่นอนค่ะ
ชื่อแล้ว
ปีใหม่แล้วเราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆอย่างนายโยงก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆเหมือนกันอยากจะหาคนมาดูแลกิจการน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
จะไหวเหรอครับจะไหวเหรอ
ปรึกษาน้องฟิล์มเราสนิทกันเราปรึกษา
อยากจะได้เมียใหม่ๆว่างั้นเถอะ ระวังแผลใหม่ตามมานี่
งั้นก็
อวยพร
ไปพรปีใหม่ให้กับแฟนๆ
ครับผมในนามอาสยามนะครับผมน่านฟ้าแล้วก็น้องฟิล์มนะครับผมก็ ขออวยพรให้กับแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมในบารมีขององค์ในหลวงจงปกปักรักษาแฟนเพลงที่ชมรายการก่อนบ่ายคลายเครียดอยู่ขอให้มีความสุขขอให้พระบารมีของท่านจงปกปักรักษาแฟนเพลงทุกท่านให้ จงมีแต่ความสุขและขอให้คนไทยรักกันตลอดไปครับ
โอ้ ทีนี้ถึงน้องฟิล์มละ
ก็ขอให้แฟนรายการของก่อนบ่ายคลายเครียดมีความสุขมากๆนะคะดูรายการก่อนบ่ายคลายเครียดรับรองหายเครียดแน่นอนค่ะ
ครับผ ม ขอขอบคุณ น้องฟิล์มนะครับน้องนานฟ้าที่มาร่วมในงานฉลองปีใหม่กับก่อนบ่ายคลายเครียดขอบคุณมากครับ
แล้วก็คุณน่านฟ้า ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่ปีนี้พวกเราก็ขอให้ทุกคนรวยขึ้นรวยขึ้นคนที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายคนที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งใหญ่ขึ้นไป
ครับ
คนที่ยังไม่รวยก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับผม
ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
ก่อนบ่ายคลายเครียด